เฮ้ยเราใส่ของได้ค่อนข้างเยอะเลย เยอะมากๆเลยด้วย ต้องหาตัว CBU ถึงได้หลังคาแก้วนี้มา เพราะว่าถ้าเราไปซื้อแบบตัวที่ประกอบในจะไม่มีหลังคาแก้วนี้มาให้ ต้องให้โชว์ก่อนว่ารถคันนี้ได้เป็นแบบ Display Key มาด้วยนะครับผมความนั่งสบายเนี่ยผมต้องมอบให้ X3 เลย เพราะว่าได้พื้นที่เนี่ยเยอะกว่า X4 ค่อนข้างเยอะเลยนะครับผม สวัสดีครับ พบกับเต็นท์รถคุณหญิงเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็มีเจ้า BMW มานำเสนออีกคันหนึ่งหลังจากที่ทำ BMW X4 โฉมปัจจุบันไปเรียบร้อยแล้ว วันนี้มาติดๆกันเลยน้องชายเขานะครับ ก็เป็นตัว BMW X3 นั่นเองจะเป็นโฉมปัจจุบันแล้ว และคันนี้ได้มาจะเป็นแบบ CBU นั่นเอง ซึ่ง CBU เนี่ยผมต้องขอบอกเลยว่ามันแตกต่างจาก CKD นะ อันนี้เดี๋ยวผมมาลงรายละเอียดเลยดีกว่าว่า CKD กับ CBU เนี่ยมันมีความแตกต่างมากน้อยแค่ไหนและคุณควรเลือกตัวไหนนะครับเวลาซื้อรถตัว X3 ขึ้นมานั่นเองอ่ะ BMW X3 คันนี้ต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่าจะเป็นตัว X-Line เพราะว่า X3 เนี่ยมันจะมีทั้งตัว X-Line แล้วก็ตัว M Sport นั่นเองที่เราได้รีวิวมาคันนี้ก็คือ X-Line ตัว CBU ก็คือนำเข้ามา เริ่มจากกระจังหน้าก่อนเลยนะครับ กระจังหน้าของเจ้า BMW X3 คันนี้เนี่ยเขาก็จะออกแนวไม่ aggressive เหมือน M Sport เพราะถ้าเกิด M Sport เนี่ยตรงเนี้ยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นรังผึ้งจะดูดุดุดันมากกว่า ตัวนี้ก็จะอารมณ์แนวแบบ Luxury หน่อย ออกแนวเรียบหรูหน่อยนะครับ แล้วก็กระจังหน้าเนี่ย อันนี้ผมชอบตรงนี้ว่ากระจังหน้าเขาก็ยังไม่ได้เป็นกระจังแบบใหญ่เนาะก็ยังเป็นแบบ kidney grille ที่ถือว่าสมส่วน แล้วก็สีที่ใช้เนี่ยนะครับก็จะสอดคล้องกับตัว X-Line Package ก็คือจะเป็นแบบสีเงินนั่นเอง มาที่ตัวไฟ ไฟของ BMW X3 คันนี้ก็จะได้เป็นแบบ BMW Adaptive LED คันอันนี้แหละครับจะเป็นออปชันที่ต่างจาก CKD แล้ว เพราะว่าเจ้า CKD เนี่ยหรือว่ารถที่ประกอบไทยเนี่ยเขาตัดออปชัน Adaptive LED ออกไป จะเป็นแค่ BMW ไฟ LED ธรรมดานั่นเองนะครับผมอันนี้ก็ถือว่าดีนะ เพราะผมมองว่ารถที่มันเป็น Adaptive LED ของทาง BMW เนี่ยตัวไฟตอนคืนอ่ะมันจะสวยกว่า มันจะไม่ฟุ้ง เพราะว่าถ้าเกิดจะเป็น LED ธรรมดาเนี่ยตัวหลอดข้างในนะครับผมเวลาเปิดไฟสูงเนี่ย ถ้าเป็น LED ธรรมดามันจะฟุ้งออกมา ตัวนี้มันจะเก็บเป็นก้อนๆ เวลาดูกลางคืนเนี่ยมันจะสวยมากกว่านั่นเอง คันนี้ BMW X3 ก็จะได้แม็กขนาด 19 นิ้วนะครับ 19 นิ้ว แล้วก็ยางเนี่ยยางไซส์ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นแก้มหนานะครับ เป็น 2 4 5 50 เนี่ยผมชอบตรงนี้แหละ คือบางทีอ่ะผมไม่ชอบตระกูลพวก M Sport หรือ MG เพราะว่ายางเนี่ยเวลามันเป็นแก้มบางแล้วอ่ะ เวลาเราวิ่งบนท้องถนนมันจะไม่นุ่ม มันจะไม่ smooth เท่าพวกแก้มหนาๆ แต่ว่าแก้มหนาๆไม่ใช่ว่าไม่มีข้อเสีย ข้อเสียของเขาคือมันก็หล่อไม่เท่านั่นเองนะครับผมก็ลองดูกันไปว่าใครชอบแบบไหนชอบแนวสบายสบายก็มา X Line ด้วยชอบแนวดุดันชอบแนวเท่ก็ไป M Sport นั่นเอง ข้างๆนะครับนี่ก็จะเห็นโลโก้เลย ตัวนี้ก็จะเป็นตัว X-Drive 20D ซึ่ง X-Drive เนี่ยต้องบอกก่อนว่าใครที่เห็นโลโก้นี้แล้วมันคืออะไรนะครับ X-Drive ก็คือเป็นแบบขับ 4 นั่นเอง แต่ถ้าเกิดเป็นตัว S นะครับผม S-Drive เนี่ยจะเป็นแบบขับ 2 และคันนี้นะครับผมก็จะมี Comfort Access มาให้ก็สามารถล็อกรถปลดล็อกรถโดยที่ไม่ต้องใช้กุญแจได้นั่นเอง ข้างหลังของเจ้า X3 คันนี้ก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงโดยสิ้นเชิงที่ไฟท้ายนั่นเอง เพราะว่าไฟท้ายรุ่นก่อนหน้านี้เนี่ยจะไม่มีดีไซน์แบบนี้เลย ดีไซน์จะไม่เหมือนกันเลยนะครับ โดยที่ว่ามันเป็น ชุดแต่งแบบ X-Line ข้างล่างก็จะไม่ได้มีอะไรก็เป็น plain ง่ายๆนะครับ แต่ท่อความที่เป็น BMW แน่นอนคือเขาจะไม่ค่อยใส่เป็นพวกท่อหลอกมาให้ หรือว่าเป็นดีไซน์หลอกมาให้ ท่ออันนี้ก็คือท่อแท้นะครับผมฝาท้ายของเขาโดยที่ว่าเป็นซีรีส์3นี่จะเป็นฝาท้ายไฟฟ้ามาให้ ซึ่งไฟฟ้าอันนี้สามารถเป็นแบบ Comfort Access ได้ Comfort Access คืออะไร Comfort Access ก็คือ เตะเปิดเนี่ยแหละครับผมคันนี้ก็สามารถเตะเปิดได้นั่นเอง โอเคเซ็นเซอร์ก็จะอยู่เหมือนเบนซ์เลยจะอยู่ใต้แถวๆนี้นะครับผมเราก็เตะปั๊บขอให้กุญแจอยู่ใกล้เราก็จะเปิดได้เลย เปิดขึ้นมาปุ๊บนี่ ก็จะเห็นนะครับผมว่าไซส์ X3 เนี่ยเขาจะให้ความกว้างมากกว่า X1 นั่นเอง ซึ่งความกว้างของเขาเนี่ยมาชมข้างภายในเนี่ยจะรู้เลยว่าเฮ้ยเราใส่ของได้ค่อนข้างเยอะเลย เยอะมากๆเลยด้วย และตัวนี้สามารถพับเบาะลงไปได้อีกต่างหากด้วย ถ้าเราพับเบาะลงมาเนี่ยเราก็สามารถใส่ของได้เยอะแยะเลย ไม่ว่าจะเป็นถุงกงถุงก๊อฟอะไรอย่างนี้นะครับผมที่ต้องใช้ความใหญ่นะครับคันนี้พับเบาะลงไปปุ๊บนี่ใส่ถุงก๊อฟวางแนวนอนได้เลย3ถุงใหญ่สบายๆเลย มีตัวบังแดดมาให้นะครับผมนี่ชอบไม่ชอบก็สามารถดึงออกได้เลยถ้าเกิดคนไม่ค่อยได้ใช้ก็ดึงออกเก็บไว้ที่บ้านได้เลย ถ้าเกิดมันเกะกะเนาะ แล้วก็ข้างใต้นี้เปิดขึ้นมา นี่ อันนี้ก็จะเป็นที่วางของคร่าวๆเพิ่มเติม แป๊บหนึ่งปล่อยพี่เขาบีบแตรกันอ่ะ ก็ข้างใต้นี้ก็จะเป็นที่วางของเพิ่มเติมนะครับ เพราะว่ารถใหม่ๆ อย่างที่คุณรู้กันดีว่ามันจะไม่มีเจ้าล้ออะไหล่มาให้แล้ว ก็จะเป็นที่วางของนะครับเล็กๆน้อยๆและ BM ก็จะมีนี่ ถุงเครื่องมือที่ให้มาแค่ไขควง กับ ที่ดึงรถมีแค่นี้ ข้างหลังก็จะประมาณนี้ ก็ถือว่าไซส์ค่อนข้างดีเลยนะครับอ๋อแล้วก็ที่ปิดนี่จะโชว์ให้ดู ปกติแล้วเราจะเจอที่ปิดเปิดเงี้ย มันต้องแบบเปิดค้างไว้มือเราก็ต้องดันไว้ใช่ไหมอันนี้แค่ปิดขึ้นมา นี่มีโช้คมาให้ด้วย ก็เปิดได้ยาวเลย ก็ถือว่าดีนะ ห่วงตรงนี้ดี เพราะถ้าเกิดเป็นพวกเบนซ์พวกอะไรพวกนี้คือมันต้องหาที่เกี่ยวแล้วรถ SUV มันไม่มีที่เกี่ยวไง เปิดขึ้นมาเราก็ต้องมานั่งดันอย่างนี้ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นข้อดีของเขานั่นเอง รถคันนี้ ต้องบอกก่อนเลยว่าเพิ่งเข้ามาสดๆ ใหม่ๆ ยังไม่ได้ทำความสะอาดอะไรเลยนะครับผมก็จะเป็นเครื่อง BMW Twin Power Turbo เป็นเครื่องดีเซลขนาด 2,000 ซีซี ให้พละกำลังแรงม้ามาทั้งหมด 190 แรงม้านะครับแล้วก็จับคู่กับเกียร์ที่เป็นเกียร์เป็นเอกลักษณ์ของเราเขาเลยเพราะว่าใช้มาเนิ่นนานมากก็คือเจ้าเกียร์ 8 Speed Steptronic นั่นเอง ซึ่งเครื่องยนต์คันนี้นะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าความแรงของเขา 190 ม้าในเครื่องดีเซลเนี่ยถือว่าแรงมากๆนะครับ ขับสนุกมากๆ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่ผมชอบในเครื่องตัวใหม่คือมันเงียบมากๆอ่ะเดี๋ยวลองฟังเสียงตอนผมสตาร์ทเลยดีกว่า อันนี้ยังไม่ได้สตาร์ทนะ แต่ถ้าเกิดสตาร์ทขึ้นมา นี่สตาร์ทมาแล้ว เสียงคือเสียงมันเงียบมากๆนะครับผมถ้าเกิดเทียบกับรุ่นก่อนหน้านี้จะได้รู้เลยว่า BMW เครื่องตัวใหม่ๆเนี่ยเงียบมากๆ เพราะว่าอย่างตัวส่วนตัวผมเองที่ใช้ซีรีส์ 3 ตัว F30 อยู่นะครับ F30 Facelift เนี่ยเครื่องอาจจะได้ยินดังกว่านี้ค่อนข้างเยอะเลย เครื่องตัวนี้ผมชอบเลยเพราะว่ามันเหมือนไม่ได้ขับเครื่องดีเซลนั่นเอง แล้วเนี่ยอันนี้คือเปิดฝามาแล้วอ่ะผมยังรู้สึกโอเคกับเสียงมันเลยนะเพราะเปิดฝามาเนี่ยเท่ากับเสียงเครื่องยนต์เดียวกันกับตอนผมปิดฝาในรถซีรีส์ 3 ผมเลย แต่ถ้าเกิดคันนี้ปิดฝามานะครับ ถ้าคันนี้ปิดฝาลงมานะครับผมก็จะเงียบไปเลย นี่คือเงียบไปเลย ผมไม่ได้ยินเสียงเครื่องเลย ซึ่งถ้าเกิดเป็น F30 เครื่องTwin Tower ที่ผมใช้อยู่เนี่ย เสียงมันจะดังกว่านี้ค่อนข้างเยอะเลย อันนี้ก็ถือว่าตบมือให้กับทาง BMW เลยว่าทำเครื่องยนต์ดีเซลได้พัฒนาขึ้นมาอีก step หนึ่งเลย และไม่พออัตราการกินสิ้นเปลืองน้ำมันของรถ BMW คันนี้ก็จะตกอยู่ประมาณ 20 กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีมาก ก็ตกโลหนึ่งประมาณบาทกว่าๆเอง ก็ถือว่าโอเคแล้วนะ ประหยัดมากๆสำหรับรถ BMW คันนี้และไม่พอขับสนุกอีกต่างหากด้วยอ่ะเรามาดูภายนอกกันแล้วข้างหลังกันแล้ว เดี๋ยวเราไปชมภายในกันต่อ มาที่ภายในของรถเจ้า BMW X3 คันนี้แล้ว ตอนนี้ถ้าเป็น CKD หรือว่ารถประกอบนอกนะครับ เขาจะไม่ใช้โทนสีนี้แล้ว ตัวเบาะเองนะครับจะเป็นสีแบบอารมณ์สว่าง ตัว trim ข้างในเนี่ยปกติแล้วเราจะเห็นเป็นสีดำแต่ trim ตัวใหม่เนี่ยจะเป็นแบบลายไม้นะครับผมพูดเลยว่ามันออกแนวคนแก่ แต่ถ้าเป็น trim นี้ที่เป็นแบบ CBU เนี่ยมันจะคลับคล้ายคลับคากับเจ้า ออกแนว M Sport นั่นเองนะครับผมว่าหลายคนอาจจะชอบ trim นี้มากกว่า ก็ ต้องลองดูไป เพราะว่าผมเข้าใจแหละว่าทาง BMW ที่เขาต้องทำให้มันเปลี่ยนแปลงไปเลย เพราะว่าไม่งั้นอ่ะมันจะใกล้เคียงเกินแล้วตัว M Sport มันจะขายไม่ได้ แต่คันนี้นะครับ CBU ได้สีนี้ผมบอกเลยว่าสวยงามมาก ข้างในจะเป็นสีออกแนวแบบน้ำตาลเข้มๆนะครับ บนคอนโซลแดชบอร์ดก็จะเป็นออกแนวสีดำอันนี้ลงตัวมาก เบาะของเขานะครับผมกระชับมาก นั่ง คือตัวหนังเองเนี่ยอาจจะไม่ได้นุ่มเท่า GLC อันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าหนัง BMW เนี่ยมันจะค่อนข้างแข็งกว่า แต่เวลาพิงลงไปแล้วนั่งลงไปแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่ามันกระชับกว่านั่งสบายกว่านั่นเองก็ลองมานั่งดูลองมาอะไรกันดู แล้วแต่คนชอบเลยและตัวปีกเนี่ยสามารถหุบได้อีกต่างหากไว้เพื่ออะไร ไว้เพื่อสำหรับคนตัวใหญ่นะครับผมใหญ่ออกข้างเหมือนผมเนี่ยคือถ้าเกิดมันไม่สามารถหุบเปิดได้เหมือนเจ้า GLC เนี่ยผมนั่งไปมันจะฟิตมาก แต่ตัว BMW X3 คันนี้เวลาผมเปิดปีกมันอ่ะมันก็จะนั่งสบายมากขึ้น มาถึงหน้าจอ iDrive คันนี้นะครับผมก็จะเป็นหน้าจอที่ เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับ เพราะว่า iDrive ตัวใหม่เนี่ยถึงมันจะเปลี่ยนตัวรูปแบบแต่การใช้งานเนี่ยเหมือนเดิมเลย แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ผมชอบในตัว BMW ก็คือเจ้าฟังตัวแพลตฟอร์ม iDrive อันนี้แหละที่ใช้งานค่อนข้างง่ายเลย แล้วก็ครบครันเลยนะครับผมตัว media ก็สามารถเล่น FM AM ได้มี Music Collection ก็คือสามารถดึงเพลงจาก USB เข้าตัวเครื่องได้เลย หรือว่าจะเป็น Bluetooth CD DVD แล้วก็ Screen Mirroring ด้วย ซึ่ง Screen Mirroring คืออะไร คือการเอา ทุกอย่างที่อยู่บนหน้าจอเนี่ยแวบเข้ามาบนจอตัวนี้ได้เลย แต่ว่า iPhone เนี่ย ผมพยายามหาวิธีละ มันทำไม่ได้ มันทำได้เฉพาะ Android นะครับผม แล้วก็จะเป็น USB มาให้นั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นหน้าของ media ของเราก็เล่นได้ค่อนข้างครบครันเลยนะ ต่อมาก็ Communication นะครับผม อันนี้ก็เกี่ยวกับตัวมือถือเรานะครับ สามารถรับสายโทรเข้าโทรออกนะครับผมดูเนี่ยเบอร์ที่เราโทรออกล่าสุดเป็นอะไรอะไรอย่างนี้นะครับผม แล้วเราก็สามารถกด โทรออกได้เลย ที่จริงแล้วอ่ะไอตัวนี้แหละที่ผมมองว่าไม่ว่าจะเป็นรถคันไหน <laughs> มันก็ใช้ไม่ได้ง่ายเท่ามือถือสไลด์เราเองนะครับผม ต่อมาก็จะเป็น navigation ของรถคันนี้ ถ้าให้ผมแนะนำก็จะเป็นแนะนำ Google Map จะใช้งานง่ายที่สุด เพราะว่าตัวนี้มันยังไม่รองรับเวอร์ชันที่เป็นภาษาไทยนะครับผม สิ่งที่ผมจะแนะนำที่สุดเวลาซื้อรถนะครับ มือ2เนาะ ก็ไปดูที่ตัว Vehicle Status แล้วก็ดูที่ Service Require ของเขาได้เลยนี่กดเข้าไปดูปุ๊บ เราจะรู้เลยว่า เอ้ย รถคันนี้มันต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องหรือยัง ต้องไปเช็ครถหรือยัง เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกหรือยัง หรือว่าดู Service History เขาได้ว่า เฮ้ย รถคันนี้ เขาไป service มาถูกต้องครบกำหนดตลอดหรือเปล่า อย่างเช่นเนี่ย อันแรกเขาจะบอกเลย 10 โลแรกก็คือจะเป็น pre delivery นะครับผมก็คือเป็นการตรวจเช็คก่อนนำรถออกมาให้คนที่ซื้อไปเนี่ยได้ใช้งานนั่นเอง เนี่ยเราก็จะดูได้หมดเลยนะครับผม และไม่ได้ดูว่ามันเปลี่ยนอะไรมาด้วยนะ และหลักกิโลไหน มันบอกด้วยว่าเข้าวันที่เท่าไหร่ อันเนี้ยถือว่าดีมากๆนะครับผม แล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็น notification เอาไว้ดูว่ารถตอนนี้มีปัญหาอะไรไหม อย่างเช่นอ่ะผมเปิดประตูเดี๋ยวมันก็จะขึ้นอ่ะนี่บอกแล้วว่าเอ้ยประตูเปิดอยู่นะ อะไรอย่างนี้มันก็จะบอกเลย ใครอยากให้ผมทำวิดีโอลึกไปกว่านี้ก็บอกผมได้เดี๋ยวผมมาทำให้ เลื่อนลงมาตรงนี้ก็จะเห็นปุ่ม start นะครับผมก็จะเป็นที่ start รถนั่นเอง แล้วก็มีระบบ auto start stop ให้ ถ้าเราไม่ชอบระบบมันก็สามารถกดปิดได้เลย ลงมาก็จะเป็นเกี่ยวกับ Entertainment System เราอีกหนึ่งอันก็คือจะเป็นตัวปุ่ม shortcut นะครับ ปุ่ม shortcut ของเขาก็จะมีให้เลือกทั้งหมด 7 ปุ่ม ซึ่งเราก็สามารถเลือกได้เลย assign ได้เลย ไม่ใช่ assign แค่ตัวคลื่นวิทยุนะครับ แต่เรายังสามารถ assign อย่างอื่นได้ อย่างเช่น คันนี้เบอร์ 3 เนี่ยเขา assign เป็น Interior Lighting ก็คือตัว Ambient Light นั่นเอง กดเข้ามาปุ๊บแทนที่เราจะกดใน iDrive หลายๆหลาย ๆ หน้ากว่าจะมาถึงเรากดเลข 3 เลขเดียวเลย เราก็สามารถเปลี่ยนตัว Ambient Light ของรถคันนี้ได้ ซึ่งรถคันนี้มี Ambient Light ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 สีนะครับผมก็จะเป็นสีบรอนซ์นะครับก็จะออกแนวเหลืองๆหน่อย แล้วก็จะเป็นสีส้ม สีขาว สีน้ำเงิน สีเขียว แล้วก็สีม่วงให้เลือกนั่นเอง อันนี้เราก็มาปรับตามความชอบของเราได้เลย จากปุ่ม shortcut ลงมาแล้วนะครับผมก็จะเป็นแอร์ตัวนี้ก็จะเป็นแอร์แอร์ก็จะเป็นแบบ Dual Climate Control นะครับสามารถปรับซ้ายขวาแยกอิสระได้เลย ชอบร้อนชอบอุ่นไม่ต้องเถียงกันปรับกันไปได้เลย ลงมาข้างล่างอีกก็จะเป็นนี่เลยเก๊ะนะครับผมเก๊ะอันใหญ่ๆของเรา เปิดเก๊ะขึ้นมา นี่ต้องให้โชว์ก่อนว่ารถคันนี้ได้เป็นแบบ Display Key มาด้วยนะครับผมซึ่ง Display Key คันนี้นะครับผมก็เรารู้กันอยู่แล้ว สามารถเป็นจอ เหมือนจอมือถือเราอีกอันนึงเลย สามารถเล่นได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็น ดูสถานะน้ำมันนะครับ เปิดพวกแอร์หรือว่าดูว่ารถคันนี้ล็อกหรือยังกระจกตัวไหนเปิดอยู่หรือเปล่าก็ดูใน Display Key ได้นะครับผมหรือว่าจะล็อกเปิดก็ได้เลย แล้วก็ลงมาข้างล่างอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งอย่างที่แตกต่างจากตัว CKD เพราะว่า CKD เนี่ยเขาจะไม่ให้ wireless charging มาให้ คันนี้ก็จะให้ wireless charging มาให้อ่ะวางปุ๊บก็ชาร์จเลย แต่ถ้าเป็น CKD หรือว่าประกอบในรถที่เป็นประกอบในแล้วจะตัดฟังก์ชันอันนี้ออกไปนะครับผมมาขึ้นมาก็จะเป็นตัว iDrive มีตัวเกียร์ เกียร์ก็หน้าตาเหมือนเดิมเลยนะครับผมการใช้งานเหมือนเดิมนะครับผมก็จะเป็นเกียร์แบบเกียร์ไฟฟ้า นี่เลย เวลาเข้าถอยเข้าเดินหน้าเราก็กดปุ่มข้างๆนะครับผมเพื่อเลือกเกียร์นั่นเองกด P ก็หยุดลงมา เบรกมือไฟฟ้านะครับผมมีปุ่ม Auto Hold มาให้ด้วย อันนี้ Auto Hold ต่อมานะครับก็จะเป็นตัวนี้เลยปุ๊บมาจะเป็นโหมดการขับขี่ของตัวรถนะครับผมปรับโหมดได้ทั้งหมด 3 โหมดเนาะก็จะมี Sport Comfort Eco Pro นะครับอันนี้ก็จะปรับโหมดได้เลย แล้วก็จะมีตัว Park Sensor สามารถเปิดปิดได้ ถ้าเราไม่ชอบเสียงมัน หรือว่าเสียงมันจะดังติ๊ดติ๊ดติ๊ดเนี่ยถ้าเรารำคาญเราก็ปิดมันได้นั่นเอง แต่ก่อนไปพวงมาลัยผมจะให้อีกหนึ่ง option ที่โดนตัดออกไปก็คือเจ้าจอนั่นเอง เพราะว่าเจ้าจอของเจ้า BMW ที่เป็นประกอบนอกนะครับผมก็จะให้เป็นจอที่เป็นแบบ fully digital แบบ 12 นิ้วมาให้เลย ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเป็น CKD เนี่ยเขาตัดออกไปนะ เป็นหน้าจอแบบเข็มไมล์ปกติธรรมดา แต่อันเนี้ยคือจะให้เป็นแบบดิจิตอลเต็มตัวเลย แล้วดิจิตอลเต็มตัวเราดูยังไง เราแค่กดโหมดการขับขี่นะครับผม หน้าจอเนี่ยมันจะเป็นหน้าจอแบบหน้าจอสีหมดเลยเนี่ย ถ้าเกิดผมเข้า Eco Pro ก็จะออกแนวฟ้าๆ เข็มนี่ก็จะเป็นแบบเข็มเป็นแบบหน้าจอนะ ไม่ใช่เป็นเข็มที่เราเห็นเป็นเข็มแบบอนาล็อกนะครับ เข้า Comfort ก็จะเป็นอีกโหมดหนึ่งนี่ สวยงามเลยนะครับ อันนี้ผมชอบมากนี่ ไม่น่าตัดออกไป ก็โดนตัดออกไปในเจ้า CKD แต่ใน CBU คันนี้ก็มีมาให้อยู่เหมือนเดิมนะครับผม พวงมาลัยของเจ้า X-Line คันนี้ก็จะแตกต่างกับ M Sport ไปนะครับนิดนึงแต่การใช้งานเนี่ยก็จะเหมือนกันเลย ฝั่งซ้ายมือจะเป็นปรับพวก Cruise Control Limit Control ฝั่งขวามือก็รับสายวางสายเพิ่มเสียงลดเสียงก็จะอยู่ตรงนี้เลย และรถคันนี้นะครับผมโดยที่ว่ามันจะไม่ใช่ M Sport นะก็จะไม่มี Paddle Shift ให้เล่นนะครับผมก็จะเป็นพวงมาลัยธรรมดา แต่คนถามว่าเอ้ยถ้าเกิดไม่มี Paddle Shift เราอยากเล่นเกียร์เนี่ยเรายังสามารถเล่นได้อยู่ไหมเล่นได้ โดยที่การเราเข้าเกียร์ D นะครับผมแล้วปัดไปซ้ายเพื่อเข้าโหมด M ตอนนี้เราก็ shift เกียร์ลง shift เกียร์ขึ้นได้นี่บวกลบได้เลย แล้วก็เพิ่มเติมนี่ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่โดนตัดออกไปใน รุ่นที่เป็นโฉมแบบ CKD ก็คือหลังคาแก้วแบบ panoramic ถ้าเป็น CKD แล้วจะไม่มีหลังคาแก้วมาให้เลย ต้องย้ำว่าไม่มีหลังคาแก้วมาเลยนะครับผมจะมีเฉพาะในตัว M Sport เท่านั้น แต่ถ้าเราจะซื้อ X-Line นะครับต้องหาตัว CBU ถึงได้หลังคาแก้วนี้มา เพราะว่าถ้าเราไปซื้อแบบตัวที่ประกอบในจะไม่มีหลังคาแก้วนี้มาให้ ถือว่าก็ตัดไปค่อนข้างเยอะเลยนะ ก็เข้าใจ เพราะว่าเขามองว่าถ้าเกิดมันมีอย่างเงี้ยเต็มแบบเนี้ยในตัว X Line แล้วใครจะไปซื้อ M Sport เขาก็เลยต้องตัดนู่นตัดนี่ตัดนั่นไปค่อนข้างเยอะ เพื่อให้คนที่จะซื้อ X3 เนี่ยได้ออปชั่นเต็มๆเนี่ยต้องไป M Sport ถ้าไม่ได้อยากได้ออปชั่นเต็มก็มา X Line แต่ถ้าเป็น CBU แล้วผมมองว่ามันให้มาแทบจะหมดทุกอย่างแล้วอะถือว่าคุ้มค่าเลยทีเดียว เข้ามาข้างหลังใน BMW X3 X-Line คันนี้ พูดถึงเรื่องความสบายก่อนเลยดีกว่า เบาะของเขานั่งก็ถือว่าโอเคนะครับผมถือว่านั่งสบาย ในระดับหนึ่งเลย แล้วก็เข่าเข่าโดยที่ว่าความเป็น X3 เนี่ยเขาจะเป็นSUV ขนาดกลางแล้วนะครับผมไม่มีปัญหาในการนั่งเลยขาผมเหลือพื้นที่เยอะ เข่าผมเหลือพื้นที่เยอะ หัวนี่ไม่ต้องห่วงเลยเหลืออีกเยอะแยะเลย เพราะว่า X3 เนี่ย มันก็คือน้องชาย X4 X4 เขาจะเป็นออกแนวคูเป้ X4 อาจจะไม่นั่งได้สบายเท่าคันนี้นะครับผมต้องบอกก่อนเลย X3 เนี่ยผมมองว่านั่งได้สบายเลย แต่ว่าข้อดีข้อเสียมันก็จะแตกต่างกันไป X4 ก็จะดูเท่ขึ้น X3 เขาก็จะดูออกแนวแบบสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมหน่อยก็แล้วแต่คนชอบแต่ความนั่งสบายเนี่ยผมต้องมอบให้ X3 เลย เพราะว่าได้พื้นที่เนี่ยเยอะกว่า X4 ค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมแอร์ข้างหลังก็จะเป็นแอร์ที่ปรับ climate ได้นะครับผมก็ไม่ต้องไปพึ่งข้างหน้าเลย เพราะว่ารถคันอื่นๆที่เราเห็นเนี่ยบางทีเราไม่สามารถปรับอุณหภูมิได้ แล้วก็ สามารถ ให้มันออกเท้าได้อีกด้วยนะ อันนี้ผมชอบมาก เพราะปกติแล้วจะไม่ค่อยเจอ จะเจอแค่มันออกแค่ตรงนี้แหละ แค่ตรงหน้าเนี่ย แต่เนี้ยออกเท้าได้อีกต่างหาก แล้วก็มีปุ่มออโต้ให้ด้วย นี่เขาก็จะมี ISOFIX มาให้ด้วย ก็เหมาะสำหรับพ่อบ้านเลย เพราะว่าคือโดยที่ว่าประตูเนี่ยมันเป็นประตูที่ค่อนข้างใหญ่เนี่ย การที่เอาคาร์ซีทเข้ามาเนี่ยก็จะง่ายขึ้น ผมว่ารถคันนี้มันจะเหมาะกับอารมณ์พ่อบ้านเหมือนกันนะ พ่อบ้านแม่บ้านนะครับผม เพราะว่ามันเป็นไซส์ที่ค่อนข้างโอเคเลย คือพาลูกไปได้ พาแม่บ้านไปได้ เก็บของได้เยอะนะครับผม อันนี้ถือว่าใช้งานได้ดีแน่นอนสำหรับรถ BMW X3 คันนี้ ตรงกลางก็เป็นที่วางแขนที่เก็บของที่ใส่แก้วนะครับ ทั่วไปไม่มีอะไร ก็จะประมาณนี้ข้างหลังถือว่าผ่านเลยเพราะว่านั่งสบายมากๆนะครับผมนั่งสบายมากๆเลยเป็น SUV ที่ผมมองว่าไม่ต้องใหญ่กว่านี้แค่ไซส์เนี่ยโอเคละก็จบไปแล้วกับการรีวิวรถคันนี้หลายๆคนมาถึงตรงนี้แล้วนะครับต้องขอขอบคุณมากที่ชมมาถึงตรงนี้และอยากรู้แล้วสิว่ารถราคาคันนี้มันเท่าไหร่กัน BMW X3 คันนี้ตัว X-Line นะครับผมรถปี 2017 วิ่งมาเพียงแค่ 16,000 กว่าโลและเป็นรถประกอบนอกที่ได้ออปชั่นมาแน่นๆเลยนะครับผมคันนี้ผมเสนอขายอยู่เพียงแค่ 2,490,000 บาทเท่านั้นเพราะว่าจากราคาที่มันเคยอยู่ 3 ล้านกลางๆเนี่ยเหนือ 2 ล้านกลางๆหายไปล้านเดียวรถวิ่งมาแค่ 16,000 โลสติกเกอร์ที่เห็นนี่แทบยังไม่ได้เอาออกเลยนะครับผมบอกเลยว่าราคาเนี่ยสบายกระเป๋าตังค์มากๆเพราะว่าคุณ save ไปแล้ว 1 ล้านบาทจากป้ายแดงไปเท่านั้นเองแล้วก็คันนี้นะครับก็จะได้ BSI มาทั้งหมด 5 ปี ก็เท่ากับว่าคันนี้เนี่ย BSI จะหมดถึงปี 2022 นู่นเลย ก็ขับได้อีก 2 ปีโดยที่ว่าเราไม่ต้องดูแลไม่มีค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาเลย เช่น พวกของเหลวเนี่ยก็ฟรีนะครับผมน้ำมันเครื่องเนี่ยฟรี น้ำมันเบรกเนี่ยฟรีไปเลย ผ้าเบรกจานเบรกฟรี ทุกอย่างฟรีหมด เพราะว่า BSI เขาคุ้มครองให้หมดเลย อันนี้ถือว่าดีมากๆนะครับผมก็ฟรีไปยันนู่นเลยปี 2022 ใครที่หารถใหม่ๆ มี warranty อยู่นะครับคันนี้ผมบอกเลยว่าตอบโจทย์คุณแน่นอน และไมล์ขอย้ำอีกทีนึงไมล์รถ 3 ปีวิ่งแค่ 16,000 โล ปีหนึ่งเขาใช้แค่ 5,000 โลเท่านั้น ถือว่าน้อยมากๆ รีบมาจับจองได้เลย และใครอยากรู้ข้อมูลเกี่ยวกับรถคันนี้เพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถ add ไลน์เข้ามาได้นะครับ ทางนี่เดี๋ยวแปะไว้ให้แล้วก็เบอร์โทรนะครับ โทรเข้ามากันได้เลย ก็ฝากด้วยสำหรับรถคันนี้ ผมบอกเลยว่าคันนี้น่าจะไปเร็วอีกเช่นเคย เพราะว่ารถที่รีวิวไปเนี่ยคนรู้กันอยู่แล้วนะครับ ผมจับรถคันไหนเข้ามาเนี่ยผมคัดมาแล้วแหละว่าคันนี้มันว้าวจริงๆ ไม่ว้าวผมไม่เอามานำเสนอแน่นอน ก่อนที่จะลาไปวันนี้นะครับ ผมขอฝากเรื่องสักสองเรื่องแล้วกันนะครับ เรื่องที่ 1 เลยตอนนี้เต็นท์คุณหญิงก็รับสมัครพนักงานนะครับผมทุกตำแหน่งเลย ใครที่เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องรถ เกี่ยวกับสเปครถ ติดต่อมาหาเราได้เลย หรือว่าจะเป็น ฝ่ายคือคุณเก่งฝ่ายไหนก็ช่างอะครับผมปีใหม่นี้ผมรับ บุคลากรที่จะเข้ามาเพิ่มเติมในเต็นท์คุณหญิงอีกค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับผมติดต่อกันเข้ามาได้ คุณเก่งชำนาญเรื่องตรงไหน ส่งรีซูเม่มาเลย เดี๋ยวเบอร์ผมแปะไว้ให้นะครับ โทรเข้ามาเบอร์นี้ได้เลย ฝากด้วยใครที่หางานอยู่ ไม่รู้จะทำอะไร มี passion เกี่ยวกับรถยนต์ ติดต่อมาหาเราได้เลยหนึ่งเรื่อง เรื่องที่ 2 ใครที่ต้องการจะขายรถช่วงนี้นะครับ ก็ติดต่อมาหาผมได้ เช่นเดิม ง่ายๆ แค่ส่งรูป ส่งสำเนามาให้ ผมตีราคา ราคาเราเจรจากัน โอเค ไปได้ผมไปดูถึงหน้าบ้านคุณจ่ายรถถึงหน้าบ้านคุณรับรถถึงหน้าบ้านคุณเลยคุณไม่ต้องมาหาเต็นท์เราสักแอะหนึ่งก็สามารถทำการค้าได้นะครับผมก็ใครที่อยากรู้ราคาคร่าวๆแต่ไม่รู้จะไปเช็คที่ไหนนะก็เช็คที่เราได้เลยต่อโทรมาได้เลยหรือ add ไลน์กันมาคุยกันได้นะครับผมอันนี้ก็ฝากด้วยละกันโอเคสำหรับวันนี้ผมต้องขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาถึงสุดท้ายใครชอบคลิปนี้ก็ฝากไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนำคลิปต่อไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่รถหน้าสวัสดีครับ